สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึง ตำนานพระทรงเมืองกันค่ะ พระทรงเมืองประดิษฐานอยู่ที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร ลักษณะขององค์ท่าน เป็นรูปหล่อสำริดปิดทอง ทรงยืนอยู่บนฐานปัด ทรงสี่เหลี่ยมค่ะ พระเศียรขององค์ท่านทรงมงกุฎ พระหัตถ์ซ้ายทรงพระขรรค์เท้าสะเอวนะคะ พระหัตถ์ขวาทรงสัง ซึ่งมีความหมายในทางคุณธรรม ความเมตตากรุณา การปกปักรักษาและอภิบาลคนดีค่ะ พระทรงเมืองท่านจะเสด็จไปตรวจตาและปกป้องคุ้มครองภัยทั่วทั้งประเทศนะคะ และพระองค์ท่านยังมีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบ เปรียบได้กับฝ่ายปกครอง ซึ่งเปี่ยมล้นไปด้วยเมตตา มีความละมุนละไมอ่อนโยนในทางปฏิบัติ เหมือนพ่อแม่ดูแลลูกค่ะ พระทรงเมืองเป็นเทพารักษ์หรือเทวดาผู้รักษาบ้านเมือง เป็นความเชื่อในศาสนาผีค่ะ ซึ่งเป็นศาสนาเก่าแก่ก่อนพุทธกาล ซึ่งความเชื่อนี้กระจายตัวทั่วทั้งภูมิภาค เริ่มตั้งแต่ประเทศจีนลงมาจนถึงพม่าลาวไทยเวียดนาม กัมพูชา จรดถึงชายสมุทรอย่างเช่น มาเลเซีย อินโดนีเซีย เป็นต้นนะคะ พระทรงเมืองมีสองความหมายด้วยกันนะคะ ความหมายแรกหมายถึง ดวงจิตดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ในหอผีเสื้อเมือง ซึ่งพระทรงเมืองนี้ ทรงเป็นสื่อกลางให้ลูกบ้านได้พบกับผีผู้ปกครองเมืองค่ะ คำว่าผีผู้ปกครองเมืองนั้นหมายถึง ผีของเจ้าเมืองที่ยังคงทำหน้าที่คุ้มครองบ้านเมืองค่ะ ในความหมายนี้พระทรงเมืองก็เป็นผีบรรพบุรุษของบ้านเมืองค่ะ แต่จะเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆก็คือ พระเสื้อเมืองเป็นวิญญาณของกษัตริย์ ส่วนพระทรงเมืองเป็นวิญญาณของน้องชายกษัตริย์นั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาฟังความหมายที่สองกันค่ะ กล่าวกันว่า พระทรงเมืองมือซ้ายถือพระขรรค์อันเป็นอาวุธของพระรักษ์ ดังนั้นจึงมีความเชื่อที่ว่า พระทรงเมืองคือพระรักษ์หรือเป็นพญาอนันตนาคราชที่เป็นแท่นบรรทมของพระนารายณ์นั่นเองค่ะ พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ พระเสื้อเมืองคือพระรามหรือพระนารายณ์อวตารมาเกิด ส่วนพระทรงเมืองคือพระลักษณ์หรือพญาอนันตนาคราช ผู้ทรงคุณธรรมและถวายงานรับใช้พระรามหรือพระนารายณ์นั่นเองค่ะ ดังนั้นพระทรงเมืองจะถือสังและพระขรรค์ออกตรวจตาบ้านเมืองทั่วประเทศ และคอยปกปักรักษาคุ้มครองภัยให้ผู้คนทั่วประเทศได้ปลอดภัย พระทรงเมืองเป็นเทพารักษ์ปกปักรักษาคุ้มครอง เป็นฝ่ายปกครองดูแลสารทุกข์สุขดิบของอาณาประชาราษฎร์ ดูแลสารทุกข์สุขดิบของประชาชนทั่วไปให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนั่นเองค่ะ ครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้ให้เราสังเกตว่า พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองที่ศาลหลักเมืองนั้นจะมีขนาดที่แตกต่างกันค่ะ พระเสื้อเมืองมีรูปหล่อสำริดปิดทองจะมีความสูง 93 เซนติเมตรค่ะ ส่วนรูปหล่อสำริดปิดทองของพระทรงเมืองนั้น จะมีความสูงเพียง 88 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ซึ่งขนาดขององค์พระทรงเมืองจะมีขนาดเล็กกว่าพระเสื้อเมืองนั่นเองค่ะ พูดย้ำกันอีกครั้งก็คือ พระเสื้อเมืองเป็นพี่ ส่วนพระทรงเมืองเป็นน้องนั่นเองค่ะ และก็จะพูดย้ำอีกครั้งว่า พระเสื้อเมืองเป็นกษัตริย์ ส่วนพระทรงเมืองเป็นน้องชายของกษัตริย์นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ตำนานพระทรงเมืองก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ หากใครต้องการไปกราบไหว้บูชาพระทรงเมือง เพื่อให้คุ้มครองป้องกันภัยอันตราย เพื่อให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง ก็สามารถไปเคารพท่านได้ที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ